Control เพื่อแอบหืมแล้วมันมีหลอดขึ้นด้วยนะ อืม ตายยากตายเย็น เอาละ บักนี่จ้องเราอยู่นอกหน้าต่าง เรากำลังนอนดูทีวีอย่างสบายใจเลย เมื่อกี้เห็นมีลูกแล้วก็มีแม่ สองคนเองในบ้าน หึมาแล้ว โทรศัพท์ดัง
Doll residence.
Yo man what's up เสียงหายใจ อือหือกลิ่นเหม็นมันนี่ ไป ส่งทอมมี่เข้านอน ได้เวลาเข้านอนแล้วลูกน้อย ครับแม่ ทำไมหัวเถิงงั้นล่ะลูก เหมือนกูเลยนี่หว่า เอาเหี้ย
Okay.
นั่นไง ไฟดับแล้วครับ บรรยากาศเปลี่ยนละ เราต้องไปเปิดไฟฟ้าอีกเหรอ Basement แล้ว basement มันอยู่ตรงไหนอ่ะ หุ้ย มันมาจากห้องนี้ปะ ต้องระวัง ไม่ได้ว่ะ อุ้ยทอมมี่หายไปแล้ว แย่แล้ว เสียงมันอยู่ข้างนอกอ่ะ แอบได้ไหม แอบในนี้ได้ไหม ทอมมี่เด็กเปรต ไป กลับไปนอน อะ มันเอ้ย ทอมมี่วิ่งไปไหนลูก มันมีฆาตกรจ้องจะเล่นลูกอยู่ ลูกไปไหนเนี่ย เอาว่าบทหนังผีคลาสสิก ต้องไปเปิด เปิดไฟที่ basement basement อยู่ไหนวะ หรือว่าห้องนี้ น่าจะนะ มันดูเครื่องมือเยอะดีอะ นี่ไง ไข กุญแจดอกที่สามนี่เอง แล้วไอ้ฆาตกรมันอยู่แถวนี้ เนี่ยมันมันเข้าไปทางนี้เว้ย ผมว่าเนี่ยมันมุดเข้าไป ช่องอย่างเล็กเลย หวังว่าจะไม่โผล่มานะ นี่นี่นี่ใช่ไหม ตู้ไฟ เอ้ากดไม่ได้ว่ะ หรือว่าอยู่นี้ เอ้าประตูล็อกอีกเวรกรรม นี่ไง ใครมันจะไปเห็นวะ กูถามจริง ได้มาแล้วกุญแจหมายเลขสี่ ได้ไหม ไม่ได้หรอ มันไม่ใช่กุญแจห้องนี้ ได้ไหมได้ห้องนี้ นี่กุญแจอีกอัน หมายเลขสอง ห้องนี้หรือเปล่า ไม่ใช่มันไม่ใช่กุญแจของห้องนี้โอเคแล้วถ้าห้องนี้ล่ะได้ไหมไม่ใช่เหมือนกัน โอเคเหลืออันสุดท้ายแล้วแหละ ก็คือห้องข้างล่าง แล้วลูกเราไปไหนเนี่ยทอมมี่ลูก ได้ไหมได้นี่ไง ห้องใต้ดิน น่าจะมีตู้ควบคุมไฟอยู่ในห้องนี้นะผมว่า นี่ไงใช่ไหมใช่โอเคไฟกลับมาแล้ว เฮ้ยมันยังติดติดดับดับอยู่อะ ฮัลโหลแอบตู้แอบตู้แอบตู้ได้ไหมแอบตู้ได้โอเคปิด สวย turn off ปิดไฟด้วยแล้วก็ต้องนั่ง โอเค control เพื่อแอบหืมแล้วมันมีหลอดขึ้นด้วยนะ มันมองไม่เห็นเรา ไปเลยเร็วๆหลอดจะหมดแล้วเนี่ย ไปเหอะรีบไป โอเคโอเค ไปแล้วมันไปแล้ว โอ้ เสียงมัน เหี้ยเป็นห่วงแต่ลูกเราเนี่ยแหละ มันไปแล้วมันไปแล้ว รอเสียงมันหายไปก่อน โอเคมันเดินออกไปแล้ว ค่อยๆย่อง มันชื่อไมเคิลป่ะถ้าจำไม่ผิด ไอ้ฆาตกรเมื่อกี้ มาจากหนังเรื่อง Halloween หนังคลาสสิกสยองขวัญแต่ก่อน นู่นนู่นมันอยู่ในห้องครัว มันเพิ่งเข้าบ้านไปเว้ย ฆ่าไมเคิลเบย์เออจริงด้วยไมเคิลเมย์ มันชื่อไมเคิลไอ้ตัวเนี้ย เราต้องไปหาปืนใช่ปะ เดี๋ยวนะแล้วเราจะเอาปืนจากไหนวะ คุณสามารถก้มได้เพื่อไม่ให้ไมเคิลได้ยินเสียงคุณโดยการกดก้ม กด control หรือไม่ก็ C เดี๋ยวนะผมว่ามันต้องมีเนี่ยกุญแจเห็นปะเราพลาดเว้ย กุญแจไปเปิดอีกห้องนึงอะน่าจะมีปืนนะห้องข้างบนอะ ไมเคิลหายไปแล้ว มัน peek ได้ปะไม่ได้ แอบก่อนย่องย่องไป ไอ้เชี่ยมึงเดินทะลุ รอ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  แล้วที่แอบเรามีแค่ห้องข้างล่างห้องเดียวเลยเหรอ โอ้มันได้ยินเสียงปะวะ โอเคมันยังไม่เห็นเรานะ เฮ้ยมันเห็นเหรอมันเห็นมันเห็นมันเห็นไปแล้วครับ ไปแล้วครับ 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 มันจะตามมาอยู่ปะ อ่าฮะ วิ่งไม่ทันกูเด้ ดูหน้าต่างก่อน ไม่มานะ อุ้ยเสียงเสียง เสียงประตูหรือเปล่าวะ เสียงหรือว่าเสียงไมเคิลมันขึ้นบันได ย่องไป เสียงเหมือนมันมันพยายามจะเปิดประตูอะ หรือว่าเราต้องจูกมันวะเพราะว่ามันมันจะไปอยู่แต่นั่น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 มันเฝ้าเลยฮะ เฮ้ยมันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว จุดนี้ก่อน นู่นนู่นนู่นมันมันมาหาเราเว้ย อ๋อมันมันเดินลงมาแสดงว่าเราก็ต้องอ้อมหลังขึ้นไปข้างบนใช่ อย่ามานะไมเคิล หายไปไหนแล้ววะ อยู่นี่อยู่นี่โอเค อ้อมหลังไป ย่องไปย่องไปอย่านะ แล้วมันจะได้ยินเสียงบันไดปะวะนั่นนั่นนั่นมันมันมีเสียงมันมีเสียงเดินอะโอเคไปรีบรีบรีบ ห้องนี้ เร็ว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 โอเคดอกหนึ่งได้แล้วปิด ลูกเราหายไปไหนวะ ประเด็นคือลูกเราหายไปไหนวะ นี่กล่องอะไรกล่องปืนแน่นอนกูว่าแล้วสวย คลิกเพื่อยิงยิงได้มีนัดเดียวเองเหรอ ได้เวลาไปฆ่าแล้วไอ้ฆาตกร มาบุกเข้าบ้านคนอื่นได้ไง รอก่อนนะมึงเล็งได้ปะมันเล็งไม่ได้อะ คลิกขวาไม่ได้ ห้องนี้มีของไหม น่าจะไม่มีแล้วมามึง อยู่ไหน มึงอยู่นี่เหรอกูโหลด เร็ว ยิงที่หัวเฮ้ยมันไม่ตายว่ะ โอ้อุ้ยเจ็บเจ็บ มามึง เออ เออ เออตาย ตายสารเลว เฮ้ยมันลุกเหรอ อืออือ อุ้ยกระสุนหมดเวรกรรมเก็บเก็บ รถ อือ ตายยากตายเย็นตายยากตายเย็น เหลืออยู่สามนัดต้องหากระสุนอีกปะเดี๋ยวมันต้องลุกอีกแน่เลย กระสุนอยู่ไหนวะตำรวจมาแล้ว เยี่ย ตำรวจมา คุณตำรวจเปิดไม่ได้อ่ะ โอ้เกมจบแล้ว โอ้ตำรวจมาแล้วศพมันหายเลยเหลือแต่เลือดเชี่ย เย้รอดว่ะแล้วลูกเราหายไปไหนวะประเด็นอะ เออประเด็นคือลูกเราหายไปไหน นี่ไงน้องปะโถโอเคปลอดภัยนะทอมมี่เย้ น้องโอ้โหวิ่งมาหรือว่าลูกเราคือไมเคิลวะ เฮ้ ลูกเราแปลงร่างเป็นไมเคิลหรือเปล่าวะ ไม่น่าใช่มั้งโอเค เวียนหัวเลย หลอนว่ะ จบแล้ว